สวัสดีครับผม ตอนนี้ป้าแตน ก็เดี๋ยวไปดูเนาะ
ใหญ่เลย
เดี๋ยวป้าป้าแตนไปดูนะครับ
ว่าคำคนน้อยๆมกแซ่บเลยเด้อ
ลูกเสือมาหมกแซ่บจะเด้อ
ปลาหน่อยไปปล่อยบ่ได้ปลาใหญ่กินเว้นตากินล่างบ่คันรุ่นแบบเออผมมือโพยังนี่ปล่อยได้
อ่าเดี๋ยวไปดูกับป้า
ลูกปลาพอได้
ดูกับป้านะครับผม
ป้าซื้อปลาปล่อยไป
ได้ได้หลายพ่อ
พ่อลีซื้อไปเรียบร้อยแล้ว
ซื้อแล้ว
เอ้า
ไม่ไม่แกซื้อไปปล่อย
ลุงอาจจะซื้อไปปล่อยอะสิ
พี่บอลลี่แกซื้อปล่อย
อ๋อซื้อปล่อยเหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
พี่พอลีต้องซื้อไปปล่อย
ซื้อปล่อยบ่โอเคสักข้อไม้เดียวกันอยู่ลุงว่าสิซื้อปล่อยนี่นะนี่ปล่อยลงสาลงน้องนี่นะ
เจ้าสิซื้อเจ้าสิเอาปลาหน่อยมาปล่อยบ่ได้หรอบัดนี้
ไม่แน่นะพี่บอลลี่อาจจะปล่อยที่นี่เลย
ปล่อย เออปลากับปลาข้อกับปลาข้อยักษ์
แล้วพวกเราสิกินได้ติบัดนี้
เอ้าแต่ก็บ่กินแล้วเนาะ
เอาพวกถ้ามีคนซื้อปล่อยแล้วบัดนี้มันกินบ่ได้เด้บัดนี้
มันดอกลูกแม่แพ้
อยู่นี่แหม
เอ้า
ได้ได้เยอะได้เยอะ
กับปลาคอแม่ไข่ปลาคอแม่แม่แม่ลูกอ่อนเนี่ยนี่เลี้ยงลูก
ปลาอิหยังกัปตัน
ป้าโลตีเกือบโลครึ่งอ่ะ
ปลาอะไรกัปตันอ๋อได้ยุ่ยสะดุ้งป่ะแม่
ป้ายังยกไม่ขึ้นครับกล้ามขึ้นเลย
ป่าเจ้าของ
โอ้
สูบ
ตัวใหญ่ดิ
เบ็ดตีเบ็ด
โลฟ้าดิ
คืนก็ได้สามตัว
ป้า
มันขึ้นกับสามตัวไปเอาใส่แม่ไม่ได้หลาย
หน้าเจ้าของ
อ๋ออยู่หน้านึกว่าอยู่ห่วย
หน้าเจ้าของมันมีได้สูบปีที่นะมันน้ำมาก่อนแล้วก็มีได้สูบ
หน้าบริสูบปีปีนึง
มันก็เป็นห้วยธรรมชาตินี่แหละแต่มันหัดเท่าจกอำรถไม่โคจกนะ
โอเคค่ะทุกคนพอลลี่ก็ซื้อปล่อยเหมือนกันก็โอเค
ซื้อ ซื้อปล่อยเหมือนกันนะครับ
ครับชาวบ้านชาวบ้านก็มีรายได้นะครับ
พอลลี่ถาม
เรามาอยู่เนอะ
ก่อนปล่อยใส
ไปปล่อยลงวังสะพุง
วังสะพุง
วังสะพุง
ปล่อยวังสะพุง
โอเคโอเคจะได้ไปกว้างๆใจตรงกัน
วังสะพุงนะครับตกปล่อยวังสะพุงนะป้า
ปล่อยไหนก็ได้คือปล่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
สะพุงให้ฟรี
แล้วก็ต่ออายุปลาช่อนไปได้อีกต่อหนึ่ง
บ้านมีรายได้นะ
บ้านนี้ไป
ชาวบ้านมีรายได้ตรงนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็
นี่ครับนี่ครับ
มาได้น้ำเค็ม
บ้านนี้ก็สุดคืนครับ
ที่เพจคงได้เป็นตลาดใหญ่นะครับ
ใช่ แค่นี้เมื่อวานก็มีเห็ดเนาะมาขาย
ครับ
เมื่อวานมีเห็ดมาขาย วันนี้มีปลานะครับ
เมื่อวานมีเห็ดบอก
ตั้ง
นี่มีปลา
กลมเลยนะครับ
ชาวบ้านก็เริ่มมีรายได้นะครับ
ใช่ครับ
พวกเรามาอยู่นะครับผม ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ก็ไปแล้วเนาะ
อยากขัดกับขายที่ขายมะเขืออยู่อยู่หน้ากับไม่ได้เอาอันนั้นมะเขือขายน้ำเนาะเก็บแต่ไม่ได้เอามา เอาขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ
มาเด้อ
จ้าจ้า
อยู่บ้านได้ไหม
อยู่บ้านสุริศรี
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ
จักตู
สองตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนึงหนึ่งกิโลตัวนึงหนึ่งโลสี่ขีด
ลุงก็มาเก็บหน้านะครับผม
ถึกเบ็ดบ่ปลาถึกเบ็ดบ่
งาน
โอ้มันแกล้งเบ็ดแกล้งโลโลสี่ขีดครับ
อ๋อตัวใหญ่มาก
ไม่ได้โลสี่ขีดหรอ
โลกว่าครับลุง
โลกว่าอีกว่าโลสิบขีดโอ้เค้กเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัดเค้กแบ่งกันสินะ
ไปลงเค้ก
โอ้กำลังกำลังเห็ดหน้าเค้กอยุ่นซิ
โอ้กำลังปากำลังแต่งหน้าเค้ก
เอามือมือผู้ใดเกิดอยู่
เอาเอาวันเกิดผู้ใดครับมื้อนี้วันเกิดผู้ใดว่านะครับลุงกำลังสิปาดเค้ก
กำลังแต่งหน้าเค้กอยู่ตอนนี้
คนร้องเพลง Happy Birthday ได้ไปใส่ละ
แต่งหน้าเค้กอยู่
เอาให้เอซิดเกิดก็ได้เอามือนี่เฮ้ยศูนย์ปิดเลย
ไปเล่นใส่ข่อยพี่มึงหนักไป
กำลังสิย่างไปเมื่อกี้ถ้านักก้าวไปแม่ละก้าวนึงเมื่อกี้นี่เขาปากก็ดี
เจ็บคนหน้าแข้งเนี่ยเจ็บคนหน้าแข้ง
มันแห้งไวบ่ลุงใส่ไปไหม
ซับน้ำ
อืม
เพราะว่า
ไปนี่แล้วสี่สามสี่
ฮะแมนแมนคุยตาม
พอแล้วมันมันไม่ยาวมาเมื่อ
เพื่อให้มัน
ให้มันแห้งนะ
สี่เมตรมาไหลอยู่
ไปสามเลยถึงจะได้
ไม่เข้านะเอาเอาเรือมาปาดเอาเรือหน่อยๆปาดพอแล้วใส่เบ็ดกินเนาะ
ถึงคออีบอยจ้าเอ็มนี่ลาบปลาดิมึงเอาปลามา
อยู่ใส่
พ่อไปใส่รอบบ้านลาบปลาสูบลาบตรงแง่ง
ลาบไป
เรียบร้อยแล้ว
เอามาร่วมกันเถอะ
เออ
ฮะ
นี่รถไปเอามาสองเอาลาบปลาเอาหลายอย่างยังมาอยู่
เฮ้ยก็เอามาร่วมกันกินน้ำกันนี่แหละ
เออแต่ที่นิ้วจะเอามาสู้ลาบปลาสูตรเพิ่นปิดรอบ
อืมมีมะนาวมีลาบปลานะครับ
แม่เพิ่นลาบหน้าหมดซ้ำ
มีปั่นเขากับสร้างฟงไหมเออเอามาเอามาเลยเอามาเลย
แม่มาต่อยไปใส่แม่มาต่อยน่ะบ่เฮ็ดกับข้าว
มีลาบมีลาบปลากับพี่มานามีลาบปลานะ
เป็นโพดเป็นโพดอีหลีเนาะกับข้าวกับน้ำบ่เฮ็ดเนาะ
มันจะได้เมื่อ
เบิ่งผัวนั่งกินเบิ่ง
แม่กระเป๋าผู้ใดนี่
เดี๋ยวตอนมานี่
กระเป๋าภายชนะ
กระเป๋าผู้ใด
แอนแอนแอน
แกน้อยกระเป๋า
โอ้ยพิษแล้ว
พี่แอนเอ้าไม่ใช่พี่เหน่งได้กลับบอกบอกพี่เหน่งหรือยัง ไม่เป็นไรแล้วไม่ไกล
ได้แล้วคนว่านั่นเห็นบ่
ยังใบสอง
เพิ่นตอบว่าได้แล้ว
ตนแท้เมียกับเพิ่นนั่งกินทุกกินไหม
นุกระป๋องปลากระป๋องเลย
ปลากระป๋องไอ้ให้สู้ผัวแล้วกินแน่เนี่ยเราไปเฮ็ด
นี่นี่นี่มาหน้ามีลาบปลาพุ่นน่ะ
เอาละปลามาแล้วปลามาแล้ว
ลาบปลาสูตรลาบปลาสูตร
ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้วเออบอกคุยกับข่อยจะค้ำกันได้เนาะ
โอ้ย
ของไผปะ
บอกคุยกันสักนิดแล้วท่านนะเอาโอเคครับผม
ของป้าของป้า
ภาษาห้องมากินเขาเนาะ
ลุยไว้ได้นี่
พอไปดึกถิ่มเลยนะ
ลาบปลาสูตร
โอ้ย อุปกรณ์ใกล้เคียงอ่าต้องการ Wi-Fi อีกแล้ว ไปแล้วครับผม
ก้อยไข่มดแดง
แกง
มา
แกงใส่ปลาเสียมหน่อยส่งเครื่องปลาเสียมหน่อยปลารส
นี่ยังก่อน
อันนี้ลาบปลาสูตร
ลาบปลาสูตร
ปลาสูตร
กินเลยช่างบงกินเลยเต็มที่
กระสูบ
เดี๋ยวมื้อนี้ผมเป็นเจ้าภาพเอง
กระสูบ
ใส่มาก
คนไทยเขาเอิ้นกระสูบ
ยังเป็นเจ้าภาพมามามาขึ้นเลย
เอาไปยาไม่น้ำมันถ่วม
แกงไข่มดแดง
แกงไข่มดแดงใส่ปลาปลาแย่ง
ปลาแย่งนะปลาสูตรนี่ปลาแย่งนี่ปลา
ตรงนี้ปลาสะเนียงหรือปลาเสื่อม
ปลาแย่งปลาเสื่อมอีกแล้วเนี่ย
โอ้ไข่
มดแดงก็หาเองครับ
เอากินทำไมมีมานะปันนี้เขาน่ะ
เอากินนี่
มาแซ่บกันครับทุกคน
กินกิน
กันเด้อลุงพลเด้อ
ลุงไม่ยากหรอก
ให้เพื่อนเด็กฝีมือแม่แอดมานานะครับ
มาสิค่ะแม่ฝีมือแม่พี่มานาเด้
แม่แม่แอด
เพิ่นอยู่จังไก่
แม่แอดมานาทุกท่านเอามาตอดลุงพลแม่คนด้วย
ฝีมือพี่มานะ
ยอดสุดยอด
ใส่หมูเว้ย
แม่ของพี่มานาก็เป็น FC ลุง
โอ้ได้แห้งเลยว่ะ
ป้าเก็บป้ากินเรียบร้อยแล้วป้าไม่ยาก
รอย่างไส้หมูนะคะไม่รู้จะมาตอนไหน
โอ้ย
ชมมุมนี้ดีกว่า
สมอิ่มซ้ำแตกง่ายเลย
เที่ยงนี้นะคะแม่ครัวโดนเต็มเต็ม
ตั้งหน่อยพวก
เดี๋ยวแค่เข้ามาสองอันอยู่ในความจริงเขาเด้ให้ขวงทางย่างสินะใจเอ็มขวงย่างสิ
นี่แหละอันข้างนอกเนี่ย
แม่นออกของทางใน
อร่อยไหมครับช่างพง
เดี๋ยวให้อันแล้วกัน
อร่อยเนาะ
เครื่องอยู่
กินข้าวบ่ายวันนี้กินข้าวบ่าย
เดี๋ยวยกอันนั้นนะ
ครับวันนี้ก็บ่ายสามพอดีครับลุง
มาลงมาบ่ายสามแล้ว
อะไร
มาเลยมาเลย
แม่
ฝีมือแม่บอก
ลุงเสือมา
ปั่นคนละปั่นสองปั่นพอมีแห้งทองครับ
อยากถามผู้ใดแกงหน่อไม้น่ะ
จากคือกัน
ลุงเสือภาษา
คือแซ่บแท้
เจ้าเฮ็ดอีกจักเถื่อเด้อ
เป็นไงเป็นไง
คอยคอยคอยสิอ้วนเด้อ จะเฮ็ดอีกจักเถื่อแบบนี้มันแซ่บ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่ใกล้ใต้น้ำเขาแล้ว
เฮ็ดตาเขียว
ว่าไม่ได้แซ่บไม่ได้กินอีกแล้วบาดนี้เด้อ.